มันถั่วลันเตา
นี่เอาผักคะน้ามาจาก
ผักคะน้าปลูกขนม
ตรงไหน
กำลังงอกนะแปลงนะ คุณกำลังทำอะไร
ฉันกำลังแกะถั่วฝักยาว แกะ ถั่ว มัน
แกเก่งตั้งแต่มันใจมือน้อยๆอ่ะ
แกะถั่วฝักยาวอยู่
ตั้งแต่เกิดเมื่อวานซืนนะทำอะไรก็เป็น
ไม่เห็นเละไง
แล้วคุณแกะไปเพื่ออะไร
เอ๊ะก็แกะไปเพื่อปลูกไง
เหรอ
นั่นเห็นไหม เก่งจังเลย
แล้วก่อนปลูกคุณจะทำอะไร
ก็ ใส่ปุ๋ยก่อน
อะไรนะ
ก็ใส่ ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ปลูกผักไม่ใส่ปุ๋ยพ่อแกกระดอกกระแดกนี้ เอามูลเขียวซื้อมา คนที่เขาปลูกขายนะเขาใส่ทั้งนั้นนะ เขาไม่ใช่ว่าปลูกกระด้าง
ใส่ปุ๋ยติไหม
ปุ๋ยยังมันขึ้น
มีเหรอปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย ขี้เกียจซื้อมากระสอบละ500-600ไปนะ ปุ๋ย